อ่ะแล้ววันนี้จะพาไปไหนบ้างเล่าสิ
ไม่บอกนะ หรือต้องเล่า
มีคอลลาเจนเยอะด้วยฮะ
เหมาะไหม
ดีใช่
เหมาะมาก
ใช่ครับ
รากนี่แก้อะไรนะครับ
ปวดข้อปวดเข่านะครับ
อ๋อ
เหมาะไหมครับ
เหมาะไหม
พี่หวานลองทดสอบก่อนพี่หวานทดสอบก่อน
ให้คนเหนือกินอ่ะกินให้ดูสิ
มันมีทั้งสามสี
กินไม่ต้องพูดแล้วกิน
อันนี้เป็นของใครคะไม่ทราบ ใครคะ
รู้จักกันเลยครับ
ใครล่ะคะ
อ่ามีคุณแพรว
อ๋อน้องแพรวหนึ่งสองสาม แล้วให้ต้นอ่ะเซ็นกับนัทเซ็นที่ดอกฟันมึงปั๊บร้องไห้
สับปากหวานเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะ วันนี้นะคะหวานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะหวานก็จะมีนัดกับน้องคนหนึ่งซึ่งไม่ได้เจอกันนานมากๆเลย และเขาก็เป็นคนเชียงใหม่ เมื่อก่อนเขาก็ทำงานในวงการบันเทิงแต่ตอนนี้ผันตัวไปทำธุรกิจแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้เรานัดกันที่ร้านอาหารที่ชื่อว่ารสเสวยนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นของจีนบอกว่าร้านนี้อร่อย ก็เลยให้เรามาลองกันที่นี่เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นใคร และตอนนี้นะคะเราก็เจอเขาแล้วค่ะนั่นคือน้องต้อนนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมถึงทำกินร้านนี้อ่ะ
จริงๆร้านนี้เป็นร้านทางผ่านง่ายที่สุดแล้วก็ local ก็คือ
เป็นร้านขึ้นชื่ออย่างเงี้ยเหรออ่ะแล้ววันนี้จะพาไปไหนบ้างเล่าสิ
ไม่บอกนะ หรือต้องเล่าบอกก็ได้บอกก็ได้จริงๆก็อยากจะพาไปในแบบที่ที่ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยไปกัน
เออเลิศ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 เพราะว่าเธอเป็นคนพื้นที่คนพื้นถิ่น
ก็ใช่แต่จริงๆไม่ขนาดนั้นก็ไปอยู่กรุงเทพมาก็หลายปี
ก็หลายปี
ใช่เพิ่งกลับมาจริงๆก็ประมาณปีหนึ่ง
กินข้าวให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่แรกจะเป็นไง ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่สวนหม่อนสิรินะคะของเชียงใหม่นั่นเองตอนนี้เราอยู่กับคุณแซมด้วยซึ่งเป็นเจ้าของสวนนะคะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ก็คือเป็นคนที่ทำสวนนี้คนเดียวทั้งหมดเลยแล้วก็ส่วนใหญ่ในนี้ก็คือจะมีพวกมัลเบอรี่เป็นส่วนสำคัญถูกไหมคะ
ครับ
คนที่จะมาตรงนี้เราสามารถมาทำอะไรได้บ้างคะตรงนี้
นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเชิงเกษตรมากกว่านะครับแล้วก็มีจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปแล้วก็ทำกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับเกี่ยวกับมัลเบอรี่โดยเฉพาะเลยนะครับ
ประโยชน์ของมัลเบอรี่มันมีอะไรบ้างคะ
มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยป้องกันโรคความดันเบาหวานลดน้ำตาลในเลือดนะครับมีคอลลาเจนเยอะด้วยฮะ
เหมาะไหม
ดี
เหมาะมาก
ใช่ครับ
รากนี่แก้อะไรนะครับ
โรคส่วนมากเป็นปวดข้อปวดเข่านะครับ
อ๋อ
เหมาะไหมครับ
เหมาะไหม
งั้นเดี๋ยวให้คุณแซมพาไปดูดีกว่าว่ามัลเบอรี่อะไรมันเป็นยังไงบ้างก็ไม่เคยเห็น
ได้
อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่เราไม่เคยเห็นอ่ะไปดูกันค่ะ
ครับ
และอีมัลเบอรี่ที่เราเก็บไปแล้วก็คือเก็บเป็นผลๆคือเราไปกินตามที่เราเห็นแล้วก็ทางคุณแซมก็คือเอาไปแปรรูปเป็นอะไรบ้างนะ
ใช่ครับ อันแรกก็ทานสดนะครับทานสดแล้วก็ไปทำสมูทตี้น้ำสกัดเข้มข้นนะครับแยมพวกนี้ครับแต่ที่อีกอันนึงถ้ามานี่ต้องทานก็คือยำมัลเบอรี่
ยำตายแล้วอ่ะเดี๋ยวเราเราจะต้อง
วันนี้จะได้ทานไหมครับ
ใช่เดี๋ยวได้ทานครับ
เออเลิศ
ให้พี่หวานลองเก็บแบบสดๆกิน
มันกินได้เลยเหรอคะ
กินได้
ครับไม่มีสารนะครับ
โอ้ยแล้วคุณแซมก็ดัดให้มันมาเป็นอย่างนี้เองเหรอคะ
ใช่ครับ
เก่งมาก
ไปจับกิ่งนี้มามัดกับกิ่งนี้
อันนี้น่าจะเปรี้ยว เปรี้ยวแบบ อันนี้เป็นแบบมาเธอกิน อันนี้แบบ half half
อ่ะพี่หวานลองทดสอบก่อนพี่หวานทดสอบก่อน
ให้คนเหนือกินเอากินให้ดูสิ มันมีทั้งสามสีเลยนะไม่ต้องพูดแล้วกิน
คุณแซมจะเก็บไปเท่าไหร่อะกว่าจะทำสมูทตี้ได้หนึ่งแก้วต้องเก็บกี่เมล็ดนะ
ประมาณหนึ่งกำมือครับต่อหนึ่งแก้วใช้นะครับ
โอ้โหแล้วแก้วหนึ่งขายกี่บาทคะ
ห้าสิบบาท
ตายเอ็นดูนะห้าสิบบาทเองอะมาอุดหนุนกันเถอะนี่อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ตำบลออนใต้อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
กำแพง
ครับ
อันนี้คืออะไรคะจอก
อันนี้เป็นมัลเบอรี่
เจ้มจน
ร่วมสาบานมาสามคน
อ่ะได้ๆผัวหวานกินได้ทุกคนก็กินได้
เจ้มจนสด
นี่คืออะไรคะ
อบแห้ง
อบแห้งก็คืออร่อยอยู่แล้วล่ะ
เรากลับบ้านเลยนะเนาะ
แต่เขาไม่มีเขาขายตลาด
หมดไงหนูกินไม่เป็น
ไม่รู้คิดเลยตอนแรกอยากพาไปกินเยอะแยะแต่ตอนนี้ตัดเหลือสักสิบร้านร้านเดียวพออันนี้เป็นโคลาสดที่ทำเมื่อวานเป็น batch แรกที่ลองที่ลองทำดูส่วนผสมจริงๆในนี้คือกากกาแฟเปลือกเลมอนเราจะเอาเบสเราจะมาทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดจะกินตาม sense ก็คือดมมันเหมือนพวกผลไม้ก่อนนะกลิ่น citrus
กลิ่นมะนาวกลิ่นมะนาวแต่พอกินเข้าไปสดหมดปุ๊บแบบเป็นกลิ่นกาแฟ
โคลาสดจากกากกาแฟซึ่งเชียงใหม่คาเฟ่เยอะมากครับถ้าเกิดเราเอาตรงนี้มาได้ก็คือต้นทุนเราก็คือแทบจะเอาขยะเข้ามา
แล้วก็มาทำ
ใช่ครับ
หลังจากที่เราเก็บทุกอย่างทุกสิ่งมาแล้วตอนนี้หลังจากนี้ต้นจะพาไปไหนอีกวันนี้คือไปตามทางที่เธอนิมิตเลยนะฉันไม่รู้เลย
มา
มาทำอะไรวะ
จะพาไปทำคราฟโซดาอันนี้เรากินแบบคราฟโคลาไปแล้วใช่ไหมแต่คราวนี้เราส่วนผสมสดเนี่ยเราก็ได้วัตถุดิบมาแล้วไงเราจะ
มัลเบอรี่
คราฟโซดามัลเบอรี่กัน
ไปค่ะ อ่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้วัตถุดิบที่เรากำลังจะมาทำอะไรนะมัลเบอรี่คราฟโซดาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคุณต้น
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สถานที่สถานที่หนึ่ง
ชื่อว่าพอเป็นโรงแรมอยู่ตรงไหนนะคะนี้
อยู่ตรงพอนี่จริงๆมีหลายสาขาแต่ว่าตรงนี้อยู่ใกล้ๆวัดดาวดึงส์
อ๋อ
พอดาวดึงส์ก็ได้
พอดาวดึงส์
อันนี้เป็นของใครคะไม่ทราบ ใครคะ
รู้จักกันเลยครับ
ใครล่ะคะ
อ่ามีคุณแพรว
อ๋อน้องแพรวอ่ะป่างั้นเรามาทำดูโรงแรมสวยนะคะขอชื่นชมก่อนอ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะต้องเริ่มทำละคำว่าคราฟโซดาเนี่ยมันไม่มีแอลกอฮอล์ถูกไหม
ใช่ครับคือง่ายๆคือมันก็คือโซดา handmade น้ำโซดา handmade
อ๋อน้ำโซดา
แต่ว่า
handmade
วันนี้เราจะทำแบบเริ่มต้นแบบ basic ที่สุดเลย
เลิศ
พี่หวานทำก็คือเอาน้ำโซดาเลยทำน้ำโซดาก่อน
คุณต้องก็ทำเองได้นะคะนี่ฉันไม่ต้องทำเลย เออเหมือนให้น้ำเกลือหนึ่งสองสามแล้วยังไงต่อแล้วก็ไง
อุ้ยแล้วเขย่าด้วยเหรอ
ฟังเสียงฟังเสียงอ้าวสุดยอดมากได้มาก
ได้ใส่นะ บาดคอเหรอคะ
อันนี้เหมือนให้เลือด
เออนี่เหมือนให้เลือดเลย ต้นค่ะ
พวก
เป็นเรื่องราวเลยเหรอที่อยู่น้ำเหรอต้น
ก็คือวันนี้วิตามินซีสูงสุดแล้วก็ข้อเข่าข้ออะไรไม่ปวดละแล้วก็คอลลาเจนก็กลับมาดีทุกอย่างผิวพรรณดีมาก
สรรพคุณเยอะมากตอนนี้
ที่สุด
สุดท้ายนะคะเราก็ไม่ต้องทำตามที่เราจับฉลากก็คือถึงไหนถึงนั่นเราก็เลยมาแวะที่ร้านกาแฟที่ชื่อว่ากาลเวลาซึ่งร้านนี้มีจุดเด่นไงคุณต้น
ครั้งแรกก็ได้มาเจอเจ้าของเนี่ยเขาก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยกาแฟเขาทำเป็นโกโก้
ไม่ได้ทำเป็นสิตอนแล้วมาอยู่ดีตอนอยู่จับพลัดจับผลูมาทำพวกคราฟต์โซดาได้ไงอ่ะ
ก็ทำเครื่องดื่มมาหลายปีแล้วนะทีเนี้ยเราก็อยากทำแตกลายใหม่ๆก็อย่างเรื่องคราฟต์โซดาก็ไปเรียนมาประมาณสองปีที่แล้ว
ก็คือจริงจังเลย
ก็คือจริงจังเลยตอนนี้ก็คือเราต้องเป็นเครื่องแล้ว
ก็คือทำเป็นธุรกิจเรื่องราว
เพราะว่ามันเริ่มต้องมีการในเชิงพาณิชย์มากขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วมีแล้วมีลูกน้องไหมฮะ
นี่ทำเอง ทิ้งเรื่องงานร้องเพลงไปเลย
เออทำไมไม่เสียดาย
ไม่ได้เสียดายเพราะเรารู้สึกว่าเรามีอะไรที่เราอยากจะทำ
ทำมากกว่ามี passion กับสิ่งนี้มากกว่า
การทำเครื่องดื่มหลังจากนี้ก็จะมองเรื่องการเอาเอา waste หรือว่าเอาพวกขยะมามาใช้มาเล่นมันคือสิ่งที่คนมันไม่เห็นค่าแต่ว่า
ทำมา
เออแต่เราอยากจะสร้างคุณค่าบางอย่างให้กับสิ่งเหล่านี้และเชียงใหม่คือคาเฟ่เยอะมากกาแฟเยอะมากขยะของกากกาแฟเยอะมากเช่นกันเราก็เลยเอาตรงนี้มาใช้เป็นวัตถุดิบ
แล้วพี่หวานคิดทำอะไรไหมคะ
หลังจากที่เรานะคะไปกินในส่วนของกาแฟชื่อการเวลาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ไปหาที่เอกเขนกกุ๊กกับกุ๊กกิ๊บใช่ไหมคะตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังจะไปทานข้าวเย็นแล้วซึ่งต้นน่ะจองเอาไว้ชื่อร้านอะไรนะ
Little Cook ครับ
มันดีเด็ดยังไงคะ
เป็นร้านอาหารที่ถือว่า local เหมือนกันนะแล้วก็แบบใช้วัตถุดิบดีเพราะเขาปลูกเอง
อ๋อ
เองไปเหมือนไป
คือทริปเนี้ยเหมือนฉันว่าปราศจากพวกชูรสและสารพิษเลยเนาะ
ใช่มันไม่ได้มีแค่อาหารนะบางสิ่งที่เราจะพาไปคือ นอกจากจะได้ได้เรื่องราวได้แรงบันดาลใจด้วย
อย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่า Little Cook จะมีอะไรเด็ดขนาดไหนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะน้องเล็กค่ะ ผู้ร่วมแจมสวัสดี
หน้าเหมือนเขายังไม่ตื่นนะ
ตื่นแล้ว
พูดได้เลยว่าอร่อยซอสกระเด็น
โค้งเฉียดหน้าอย่างนี้เลยเปิด
ฉันไม่หมดฉันไม่หมดไม่หมดมาฝั่งนี้ก่อน
เป็นไงบ้างคะอาหารมื้อนี้
ก็คือว่าเลิศมากสมคำล่ำลือที่ต้นรอให้เราต้องรอถึงหกโมงเย็นเพราะว่าต้นบอกว่าร้านนี้เปิดแค่สามชั่วโมงคือหกโมงสามทุ่ม
ครับใช่
เพราะอะไรคะ
ต้องถามเจ้าของครับแต่คือเขาเขาบอกว่าวัตถุดิบเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าถ้าจะเป็นผักจะเตรียมช่วงกลางวันมาทำตอนเย็นให้พวกเรากิน
ถามความในใจพี่หวานก่อน
ค่ะ
ทำไมถึงชอบคนนี้คะ
คือชอบตั้งแต่ตอน เอ เอฟ ซี เอ เอฟ ซี คือบ้ามาก
บ้ามากจนกระทั่งต้องขอร้องให้พี่ชมพาไปดูคอนเสิร์ตตอนวีสิบสอง
แล้วพี่ชมพาไปปะ
พาไปเพราะนั่งร้องไห้
เรื่องนี้คือเล่าถึงไหนไอถึงนั่นคือเกิดมาคือมีคอมพิวเตอร์แต่ซื้อมาเพื่อมาโหลดคลิปของนัทตอน
วันแรกที่เจอรู้สึกไง
อีพี่แจ็คเป็นคนพามารู้จักก็รู้สึกว่าเออน้องก็เป็นเหมือนในทีวีที่เราเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอะ เอ เอฟ ซี ก็ขายของซิลเนียเยอะมากฉันจำได้ อีแม่ไปหาผ้าพันคอมาแล้วให้ต้นอ่ะเซ็นกับนัทเซ็นอีดอกปอนมึงปั๊บร้องไห้
ตอนดูในจอเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงปะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
นัดต้นหลับกูหลับนัดต้นตื่นกูตื่นนัดต้นกินกูกิน
แต่ไม่เสียงาน
ไม่เสียเพราะว่า
พี่ชมว่าไงบ้าง
ก็ไม่รู้ทำงานสุดที่รุ่นสี่สุดจริงที่รุ่นสี่เหมือนที่ตอนนี้สุดกับพีพีบิวกินอีกเป็นแบบ
ใช่อันนี้เชื่อเลยค่ะเมื่อคืนตีหนึ่งดิฉันไม่ได้นอนเลยค่ะ
ตอนของต้นกับนัทเนี่ยมันเหมือนว่าเราดูมาสามเดือนแต่เนี้ยเราดูเขาแค่ห้าสัปดาห์ห้าตอนมันมันเหมือนแค่เดือนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่เราก็รับรู้ได้ว่าเด็กคนที่ใส่ดีเหมือนเธอกับพี่นัทแหละอะไรอย่างเงี้ยดูแลกัน
แต่ตอนนี้ซีรีส์จบยัง
จบแล้วแต่เดี๋ยวเขาจะมีภาคสองเดือนมีนา
อ่ะ พี อาร์ เริ่ม พี อาร์ เกิด
วันนี้วันเดย์กับพี่ต้นอ่ะรู้สึกไง
ก็คือต้นเหมือนเดิมเลย คือเจอเมื่อเช้าก็เอาหน้าเหมือนเดิม
เมื่อกี้ก็พูดเมื่อกี้ก็พูดนะ
หน้าเหมือนเดิม character ก็เหมือนเดิมนะวันนี้กับวันที่เราเคยเจอเขาตอนเด็กๆอ่ะ คือแบบเขาโตขึ้นไปแล้วอะเขามองวันนี้สังเกตว่าเขาจะพูดกับเราเรื่องธุรกิจตลอดเวลาเลยมันน้อยคนที่จะทิ้งงานเบื้องหน้าแล้วก็กลับมาทำเบื้องหลังทำธุรกิจส่วนตัวโดยที่แบบไม่ได้แคร์ว่าเอออะไรเรื่องเงินทองอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนี้ก็แบบ happy กับชีวิต
คือทั้งหมดเนี่ยเหมือนที่วันนี้ที่เราไปมาเราไปเจอเจ้าของสวนคุณแซมเนาะเขาก็จะมีความสุขี
ใช่ส่วนนี้คือด
ในในพื้นที่ของเขาอะไรเงี้ยใช่แล้วก็เหมือนเราสร้างความสุขจากจุดที่เราทำอยู่แล้วก็ดึงให้คนเข้ามามีความสุขไปด้วยแล้ว
จริง เออก็ดีใจกับน้องที่แบบทุกวันนี้ก็คือประสบความสำเร็จอ่ะอาจจะเริ่มต้นกับธุรกิจ
ยังยังยังเพิ่งเริ่มแล้วกัน
เออก็ขอให้เป็นกำลังใจให้น้อง
ขอบคุณมากครับ
ฝากหน่อยสำหรับคนที่สนใจหรืออยากทาน
อยากจะเข้ามาดูก็เข้ามาดูในเพจ วาย ดี เค Thailand นะครับ
ย่อมาจากอะไรนะคะ
ยินดีครับครับ
ยินดีครับอ่ะมาคุยเรื่องความรักกันดีกว่าตอนกับแพลวยังไงเล่าสิฉันนึกว่าเธออ่ะ
ก็
จะไม่มีแฟนแล้วในชีวิตเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ก็เห็นเธอละโลกทั้งโลกเธอเห็น
ละทางโลกเลยอ่ะ
เออเพราะเห็นเธอไปนั่งทำคราฟโซดา
เขายังไม่บวชตลอดชีวิตเสร็จ
เอาจริงๆก็แทบจะไม่ค่อยได้เจอใครเหมือนกันก็ก็ก็ถือว่าเป็นความบังเอิญ
ไม่คิดว่าฉันไม่คิดว่าจะไม่ เออ แล้วมันคลิกกันเลยใช่ไหม
ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าคือหลายๆอย่างมันมัน attitude คล้ายๆกันเลี้ยงไส้ดงไส้เดือนหรืออะไรที่เรา
เออ เออ
พี่แพรก็เลี้ยงด้วยเหรอ
ก็ด้วยกันเลยก็ก็เวลาเลี้ยงก็
จริงเหรอ
เวลาว่างของต้อนกับแพรก็คือเลี้ยงไส้เดือน
จะช่วย แบบบางคนก็เหมือนอาจจะแบบเออเห็นแล้วก็อาจจะไม่เอามันดูงานหนักงานเหนื่อยเนาะแต่คือแบบทางแพรวเขาก็สู้ไง
อืม
ไม่อยากรู้ทำไมแพร
ตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าแบบใจสู้มาก
ทำไมแพรแพรว่าชอบเธอได้ไงอ่ะ
ต้องไปถามเขาสิครับ
เออพี่หวานถามถามแปลกกันเนี่ย
กอบว่าไงอ่ะในฐานะที่กอบรู้จักแพรอ่ะ
หนูไม่รู้เลยเดี๋ยวขอโทรหาพี่แพรก่อนได้ปะ
ฮัลโหลวทช เอาละเห็นมาสักพักใหญ่แล้วนะคะ กับกิจการของวทชเนี่ย วาย ดี เค เริ่มต้นมาเนี่ยคราวนี้มารู้จักอืมวทชเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นคนนี้ฟิตจังเลย เขาทำทุกอย่างทุกขั้นตอนเองเนาะอยากจะบอกวทชว่าตอนนี้คณิตยิ่งรู้สึกว่าอืม วาย ดี เค ของวทชอ่ะมันน่ารักแล้วมันก็เข้มข้นมากขึ้นเยอะเลยเนาะเพราะว่าวทชตั้งใจมากๆที่จะทำแม้กระทั่งปุ๋ยเองที่จะเอามาใส่ต้นไม้ ซึ่งเจ้าต้นไม้เนี้ยก็จะเป็นผลไม้ที่วทชจะเอามาทำน้ำวทชมานั่งขุดดินวทชมานั่งเอามือของวทชเนี่ยเอามาเจาะบ้านไส้เดือนอะไรนะจับขี้วัวเอามาให้ไส้เดือน แล้วก็โอ้ทุกอย่างอ่ะแล้วก็มีเอ่อผิวด้วยที่แบบจากเดิมตอนแรกเจอกันนี่โหใส่กิ้งขาววับเลย แต่ตอนนี้เริ่มมีความค้ำๆแล้ว แต่คราวนี้รู้สึกว่าอันนึงที่ไม่ค้ำเลยนั่นคือใจของวทชเนาะรู้สึกว่านับถือใจมากๆในเรื่องของความคิดที่จะไม่ใช่แค่ วาย ดี เค อ่ะมันเติบโตได้ด้วยตัวเอง ตั้งต้นมามันคือให้มันเติบโตได้ด้วยตัวเองแค่นั้น แต่ตอนนี้คณิตรู้สึกว่าวทชเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นๆด้วยที่จะเกื้อกูลกันนะคะ กับชาวบ้านที่ไปรับชามาหรือคนปลูกหม่อนอะไรเงี้ยเหมือนเรารู้สึกว่าวทชได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นเยอะภายในเวลาไม่นานมานี้ แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจ เพราะฉะนั้นหยาดเหงื่อทุกหยาดเหงื่อของวทชอ่ะรับรองว่าไม่เสียเปล่า แล้วก็คณิตเชื่อว่า วทชจะทำมันได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จดังที่คิดเอาไว้ ความสำเร็จของวทชคณิตรู้ว่าคงไม่ใช่เป็นเรื่องเม็ดเงิน เม็ดเงินอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องเลี้ยงตัวมันเองได้ แต่อันนึงอ่ะคณิตรู้สึกถึงมิตรภาพและหลายๆอย่างระหว่างทางที่วทช ได้มากว่าจะมาเป็นน้ำหนึ่งขวดแล้วก็กิจการของวทช ก็หวังว่าความตั้งใจนี้จะทำให้วทชประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีความสุขในทุกๆวันในการทำงานด้วยค่ะ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วย อย่าลืมที่จะรักษาสุขภาพตัวเอง อย่าเล่นเกมเยอะเกินไปจนเดี๋ยวเสียสุขภาพไม่ยอมกินข้าว ต้องกินข้าวด้วย ดูการ์ตูนก็ต้องกินข้าวด้วย ทำงานก็ต้องกินข้าวด้วย ห้ามลืมกินข้าวนะคะ เป็นห่วงครับ สู้ๆครับ มีคนให้กำลังใจวทชเต็มเลย ครอบครัววทชน่ารัก แล้วก็ทุกคนจะอยู่เป็นกำลังใจให้นะคะ รวมทั้งคณิตด้วยจ้ะ
อ่ะขอเพลงพี่แพรวสักสองท่อนสิ
เออของชนะดังมากต้องลองเป็น
ร้องไง ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอเคยยอมเปลี่ยนใจตัวเองพอแล้ว
อ่า
อ่ะก็สรุปว่าวันนี้ก็คือเต็มอิ่มแล้วสำหรับคนที่คิดถึงต้อนนะคะยังไงก็ฝากสนับสนุนธุรกิจของน้องด้วย
บอกก่อนคลิปนี้สนองนี้ตัวเองหรือเปล่า
สนองนี้ตัวเองมาก เพราะว่ามาเชียงใหม่ปุ๊บนึกถึงต้อนจริงๆอ่ะโทรหาพี่นัทด้วยแต่พี่นัทไม่ได้มา
เอาจริงๆก็ขอบคุณมากขอบคุณพี่หวานมากนะครับขอบคุณมากเลย
เป็นไงล่ะ
เจอกันกี่ปีก็ยังเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมแล้วนี่ต้นทักว่าผอมลง
ใช่เปลี่ยนไปคือ
แสดงว่าเมื่อก่อนผมเป็นช้างสารมาก
นิสงนิสัยลักษณะอะไรเวลา
เป็นไงขี้วินเหมือนเดิมเนี่ย
อารมณ์
ก็คือวันนี้สิ่งที่ต้นแนะนำมาทั้งหมดก็คือดีหมดเลย
จริงอยากให้ พาไปดูแบบสถานที่หรือว่าร้านที่แบบคนที่เขามี passion หรือว่าคนที่เขามีความรักในสิ่งสิ่งนั้นจริงๆเนี่ย เขาก็จะทำมันออกมาอย่างนี้อย่างที่เราเห็นว่าทุกอย่างคือความใส่ใจเนาะแล้วก็
ใช่
สิ่งที่มันหาไม่ได้บางทีแค่ไม่ใช่แค่เช็คอินถ่ายรูปสวยอะแต่มันคือแบบ inspire แรงบันดาลใจแล้วก็แบบ
ถูก
ความสุข
จริงกันก็ฝากทุกๆอย่างของทริปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามน้องต้นด้วย ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคราวนี้ต้องขอตัวไปกินก่อนเพราะว่าคาดว่ายังไม่อิ่ม
เดี๋ยวเราไปปากซอยกันต่อนะ
ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย